กแพ็กมาได้เด้อ อ๋อรออ่ะเอารถคันนี้ไปตะก้นมาฮะ เดี๋ยวนะ อันอันอันไปไหนกันละไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะมีเอ็ม วานข้ามวานข้ามเนี่ยผมอยู่เนี่ย
โอ้ ถนนมันอย่างอี้เลย เพราะฝนมันตก ดีเนาะเนาะเรายังโชคดีว่ามันแดดเนาะ
ฮ้อนเหรอครับฮ้อนก็เล่นไง
เป็นหยังค่ะสบายอยู่
เพราะว่าอยู่ในมัน ฮ้อน เนาะ ใช้มาใช้โฟซ้ำหายเนาะหมวย
ใช่
แล้วบนแบบนี้ สมัยก่อนนะ อันนี้หน้าฝนมาได้แล้วครับเนาะ
นะคะระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะณ อ่างเก็บน้ำหนองหล่มบ้านสันตะเต็มหมู่ที่สามตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้สันป่ายางรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้ต้อนรับทุกท่านทางเข้ามาค่อนข้างที่จะแฉะนิดหน่อยนะคะเพราะว่าของสามวันที่ผ่านมานะคะ ทางตำบลสันป่ายางของเราฝนตกทั้งวันเลยค่ะก็เลย การสัญจรการทางเข้าก็เลยค่อนข้างจะติดขัดนิดหน่อยนะคะแต่เรามีรถรับส่งนะคะสามารถจอดรถทางด้านหน้าทางสหกรณ์การเกษตรได้เลยนะคะแล้วก็มีรถรับส่งเข้ามาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็อย่างอย่างเช่นเคยค่ะในทุกๆปีนะคะทางประมงจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็จะได้เข้ามาร่วมจัดกิจกรรมนะคะในการปล่อยพันธุ์ สัตว์น้ำนะคะเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปีนะคะในทุกๆปีนะคะเราก็จะได้รับเกียรติจากทางประมงค่ะก็มาทำกิจกรรมในการปล่อยสัตว์น้ำลงสู่อ่างแต่ละอ่างนะคะอ่างขนาดใหญ่ของตำบลสันป่ายางของเรานะคะ ในส่วนของตำบลสันป่ายางของเรานะคะมีอ่างกักเก็บน้ำนะคะค่อนข้างเยอะค่ะในส่วนของอ่างขนาดเล็กก็มีกว่าสิบกว่าแห่งนะคะแล้วก็ในส่วนของอ่างใหญ่ๆนะคะก็จะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด แห่งด้วยกันนะคะส่วนหนองหล่มอ่างหนองหล่มแห่งนี้นะคะเป็นอ่างประจำหมู่สามนะคะซึ่ง ประชากรในตำบลสันป่ายางของเรานะคะก็ได้ใช้ประโยชน์จาก อ่างนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตรเองนะคะแล้วก็ทางด้านประมงเช่นกันนะคะ ค่ะเพื่อวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านจะเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมในวันนี้นะคะ คร่าวๆค่ะตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะได้อนุมัติให้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปีค่ะเป็นวัน เป็นวันประมงแห่งชาตินะคะเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำค่ะให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนจึงจัดให้มีการปล่อย พันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำสาธารณะทั่วประเทศนะคะก็เลยเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะส่วนของหน่วยงานราชการต่างๆนะคะที่เข้ามาร่วมนะคะหัวหน้าราชการนะคะฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนนะคะและทางประมงเป็นแม่งานในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ส่วนของพื้นที่โดยทั่วไปก็คงจะขอรายงานทางท่านประธานในพิธี เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
ต้องขอกราบขอบคุณนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันป่ายางค่ะ
ครับปล่อยปลาปล่อยน้ำขังน้ำครับผม